โอเค อ่ะ นี่ ก็ เริ่มเลยด้วยเอานี้ก่อน โอเค สวัสดีครับวันนี้ผมตัวจาก I'm Happy Plant เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู โรงเรือน แรกของผมนะครับ เข้ามาเลย <laughs> แล้วก็ โรงเรือนนี้จริงๆเป็นโรงเรือนสำเร็จรูปแล้วก็ขนาด 3x6 ครับ ก็ ของ เพจเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับ โรงเรือน 3x6 เนี่ยตัว ประตูผนังทั้งหมดเนี่ยจะเป็นมุ้งลวด32ตาครับกันแมลง ตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคา กัน UV 200 ไมครอนนะครับ ด้านข้างบางส่วนเนี่ยผมจะมีสแลนสีดำแต่ว่าก็จะมีจังหวะที่แบบเปิดเพื่อให้แสงมันแลบเข้าไปได้เหมือนผ่านเข้าไปให้ เหมือนคล้ายๆกับอยู่ใต้ต้นไม้เลยครับ ข้างล่างโรงเรือนเนี่ยจะเป็น ผมจะใช้ตัวบล็อกคอนกรีตเนี่ยเพื่อบล็อกไอตัวความชื้น เหมือนช่วยได้ระดับหนึ่งครับไม่ให้ความชื้นมันออกไปแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน มันจะปู ตรงนี้จะเป็นปูตัว แผ่นกันหญ้าก่อนครับ แล้วก็ใช้ ทรายหยาบลงเพื่อเพิ่มความชื้นครับแล้วก็แล้วแต่บางคนจะชอบเลยว่าจะลงเป็นพื้นหินหรือว่าพื้น กรวดแม่น้ำอะไรเงี้ยได้หมดเลย ชั้นวางผมอาจจะใช้เป็น ชั้นวางเหล็ก ให้ช่างเหล็กทำให้ครับก็แต่ละที่แล้วแต่ถนัดเลยแล้วก็ใช้ตะแกรงก็จะสะดวกสุด ระบบ ตัวนี้จะเป็นระบบไอหมอกครับ ของเพจชื่อ Oxeasy ครับ ตามหมอกกูซะแล้ว
ไม่มาพี่ เราหยุดก่อนก็ได้เนาะคลิปหนึ่ง
โอเคแล้วก็ กดอะไรใช่ปะ แล้วก็เดี๋ยวตัวระบบน้ำกับหมอกเนี่ยมันจะมี เรียกว่าอะไรดีมันมี2แบบก็คือผมจะเดินระบบเป็นท่อ HDPE ไว้ข้างบนแล้วก็ใส่หัว เขาเรียกว่าหัวปีกผีเสื้อหรือว่าสปริงเกอร์ที่มันกระจายรอบครับ <coughs> ก็มันก็จะสะดวกกับคนที่อยากให้น้ำทีเดียวเดี๋ยวผมลองกดให้ดู ก็ มันก็จะเป็นระบบคล้ายๆกับถ้าเดินท่อไว้ก็จะคล้ายๆกับเหมือนระบบน้ำฝนตกหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะ คือถ้าวันไหนรีบก็ให้น้ำแบบนี้ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบคร่าวๆที่ผมลองใช้ดู ก็ ไม่ต้อง service เยอะ แล้วก็ไม่มีแบบต้องเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์อะไรให้วุ่นวายครับ ก็ใช้ท่อ HDPE เลย แล้วก็เจาะรู แล้วก็ซื้อหัวสปริงเกอร์เล็กเสียบเข้าไปได้เลย ก็ ไม้ส่วนใหญ่ ตอนเที่ยงก็จะ อากาศมันจะมีเดี๋ยวนะครับ มันก็จะมีช่วงเช้าๆก็อากาศก็สัก30อะไรเงี้ย แต่ว่าพอตอนเที่ยงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปสัก30 33 34แต่ว่าก็ยังพอทรงตัวได้ก็ ถ้าอยากได้ความชื้นเพิ่มก็รดน้ำอะไรเงี้ย ส่วน ระบบไฟจะมีแค่ไฟที่ของ ลืมชื่อ ไฟบริษัทอะไรวะลืมเลย ของการเนี่ย
อควาเรียมปะ
อ๋อ ไฟของ LED for Aquarium ก็ อันนี้ผมให้ พี่การเขาช่วยประกอบให้ ก็จะเป็น อาจจะแบบใช้เป็น dimmer ปรับได้ แล้วก็ค่า RGB เนี่ยก็จะแบบค่าเท่ากับ แสงอาทิตย์อันนี้มันก็ให้พืชเนี่ยพอเวลาเขารับแสงอ่ะใบเขาก็จะแบบ เด้งดีเหมือน ช่วงที่ เหมือนทำเผื่อไว้ช่วงที่ฝนตกอะไรเงี้ย ก็ มันจะมีทั้งรองจานน้ำ เองทั้งทรายอะไรเงี้ย ก็ลองปรับตามหน้าไม้ดูว่าไม้ตัวไหนที่แบบเขาต้องการความชื้นสูงต้องการความชื้นกลางๆอะไรเงี้ย แล้วก็ โดยรวมก็ประมาณนี้ ของโรงเรือนนี้ ใช้มาประมาณ ปีกับอีก 5 เดือนก็ไม่ติดอะไรเลยก็ ถือว่า โอเค ไม้โตได้ตัดได้ขายได้ครับ ก็ประมาณนี้อันนี้สำหรับโรงเรือนสำเร็จรูป งบประมาณทั้งหมดอ่ะ จะประมาณ อยู่ในงบไม่เกินประมาณ 60,000 ก็ประมาณ 50,000 กว่าๆขึ้นอยู่กับระบบของแต่ละคนแล้วก็เพิ่ม option โรงเรือนจริงๆอ่ะประมาณ 30,000 ครับแล้วก็ระบบน้ำ รวมแท้งรวมปั๊มอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพามาดูจะมี ระบบไฟที่เป็น ตัว ทำ timing เพื่อที่สั่งแล้วก็ผมลืมเลยมีพัดลมด้วย พัดลมผมซื้อประมาณ24นิ้ว ก็ ซื้อเป็นพัดลมอุตสาหกรรมมันก็จะทนน้ำหน่อยแล้วก็ใช้ นั่งร้านเหล็ก ซึ่งน่าจะมีขายง่ายสะดวกก็คือออกแล้วก็วางพัดลมได้เลย ก็มันจะช่วยดูด อากาศแล้วก็ใช้พัดลมตัวนี้ก็ตั้งเวลามันก็จะสะดวกกับทุกคนมันก็ไม่ต้องมานั่งกดเปิดปิด เราตั้งไปเลยช่วงเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละบ้านมันมีช่วงร้อนช่วงอากาศแบบเวียงเวียงช่วงไหนอะไรเงี้ย ก็พัดลมก็ช่วยได้เยอะมากเพราะว่าถ้าไม่มีพัดลมนี่ อยู่ในนี้ก็หัวร้อนเลย ก็ ประมาณนี้ครับโรงเรือนนี้ โอเคเลย ขอบคุณครับ